สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เสียงธรรมจากป่า Channel เสียงแห่งความวิเวกที่ปลุกจิตให้ตื่นรู้ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ธุดงค์ของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เกี่ยวกับภูตผีวิญญาณที่ยังเฝ้าหวงสมบัติ เรื่องนี้เล่าโดยหลวงปู่ศรีมหาวีโร ตอน หลวงปู่มั่น โปรดผีพญาอุตรนคร พญาอุดร เรื่องราวมีดังต่อไปนี้ครับ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด พรรษาที่สี่ หลวงปู่ศรีมหาวีโร ท่านจำพรรษาที่เสนาสนะป่าช้า เป็นที่ทิ้งศพ วัดโนนนิเวศ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่ศรีเล่าประวัติต่อไปอีกว่า เมื่อเราออกจากถ้ำพระเวท อำเภอนาแก จังหวัดสกลนคร ก็เที่ยวจาริกไปตามถ้ำ ภูผา ป่าเขาต่างๆ ในจังหวัดสกลนคร จังหวัดอุดรธานี จนกระทั่งจวนเข้าพรรษา จึงเข้าจำพรรษาที่เสนาสนะป่า เป็นที่ทิ้งศพโนนนิเวศ สถานที่แห่งนี้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ได้เคยมาพักจำพรรษา การเข้ามาจำพรรษาในอารามที่ท่านวางรากฐานไว้ไม่นานนัก รอยธรรม รอยมือ รอยวัดปฏิบัตินั้นยังคงหลงเหลืออยู่ นับว่าเป็นสิริมงคลยิ่งนัก คงได้ความคิดสติปัญญาบางประการเป็นแน่แท้ หรืออย่างน้อยก็ย่อมเป็นการทดสอบตนเองก่อนจะเข้าไปยังสำนักของท่าน มีพระรูปหนึ่งซึ่งเป็นศิษย์กรรมฐานของท่านพระอาจารย์มั่นเล่าให้ฟังว่า ในคราวที่ท่านพระอาจารย์มั่นพักอยู่ที่เสนาสนะป่าโนนนิเวศนี้ ศิษย์ติดตามอุปถากท่านพระอาจารย์มั่น ในครั้งนั้นคือ พระอาจารย์เจี๊ยะจุนโท การแสดงธรรมของท่านพระอาจารย์มั่น ห้าถึงหก วัน ท่านจะแสดงธรรมหนึ่งครั้ง ศิษย์สายกรรมฐาน เช่น พระอาจารย์เทศ เทศรังสี พระอาจารย์ขาวอนาลโย พระอาจารย์อ่อน ญาณสิริ พระธรรมเจดีจูมพันธุโล พระอาจารย์หลุย จันทสาโร เป็นต้น ลงจากป่าจากเขามารับฟังมัทุรสแห่งธรรม ด้วยความหิวกระหายในธรรมโมชะปัญญา โอชะอันเกิดแต่ธรรม ใครได้ใครถึงธรรมที่ท่านพระอาจารย์มั่นแสดง ประหนึ่งว่าปลาขาดน้ำ เมื่อฝนมาฉโลมรถ ปลานั้นจะดีใจ และลิงโลดสักปานใด ท่านเอ๋ย พระรูปนั้นกล่าวขึ้นพร้อมมีในตาวาวด้วยปีติ ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านมักมีปกติแสดงธรรมเรื่องจิตล้วนๆ เช่นว่า ปัญญากับสติให้รู้เท่าทันกัน ให้จิตให้เสมอ อย่าขึ้น อย่าลง อย่าไป อย่ามา ให้รู้เฉพาะปกติของจิต ให้เห็นอยู่กับปัจจุบันธรรม อย่าส่งจิตไปอดีต อนาคต ธาตุ แปดหมื่นสี่พัน ธาตุออกมาจากจิตหมด ให้เอากาย วาจา ใจนี้ยกขึ้นมาพิจารณา อย่าเพิ่ม อย่าเอาออก ให้เห็นเป็นปกติ เมื่อใดก็ตามที่เราส่งจิตออกนอก เป็นมิจฉาทิฏฐิ ให้รู้เห็นอยู่ในกายและจิต เป็นสัมมาทิฏฐิ การแก้จิตใจให้แก้ปัจจุบัน เมื่อแก้ปัจจุบันไปแล้ว ภพทั้งสามนั้นจะหลุดออกไปหมด ไม่ต้องส่งใจไปในอดีต อนาคต ให้ลบอารมณ์ภายนอกออกให้หมด จึงจะเข้าอารมณ์ภายในได้ เพ่งนอกเป็นตัวสมุทัย เป็นทุกข์ และเป็นตัวมิจฉาทิฏฐิ เพ่งในเป็นตัวสัมมาทิฏฐิ จะเป็นนักปฏิบัติต้องเด็ดเดี่ยวกล้าหาญที่สุดจึงจะรู้ธรรมเห็นธรรม นี่แหละท่าน คือหัวข้อธรรมโดยหย่นย่อที่ท่านพระอาจารย์มั่นแสดง ช่างไพเราะจับใจไม่รู้ลืม สำหรับพระผู้พิจารณาธรรม และผมก็จำไม่ลืมจนเท่าทุกวันนี้ เมื่อเรื่องมาถึงวัดโนนนิเวศแล้ว ท่านหลวงปู่ศรีจึงเล่าเรื่องพระอาจารย์มั่นมาพักจำพรรษาที่เสนาสนะป่าแห่งนี้ และที่หนองน้ำเค็มให้ฟังทันทีว่า เมื่อออกพรรษาแล้ว ท่านพระอาจารย์มั่นจะออกเที่ยวกรรมฐานเป็นนิสัย โดยเฉพาะโปรดสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ อย่างเช่นที่หนองน้ำเค็ม ที่คนเขาลือว่าผีดุมาก ท่านพระอาจารย์มั่นไปทรมานผีพระยาองค์หนึ่ง อยู่ดงหนองน้ำเค็ม ท่านพิจารณาดูแล้วเห็นว่าถ้าไม่ไปทรมานแล้วเห็นท่าจะไม่ไหว ท่านจึงไปอยู่ดงหนองน้ำเค็มถึงเก้าเดือน ฤดูแล้ง มีผีพระยาองค์หนึ่ง แต่ก่อนเป็นพระยาอุตรนคร เมืองอุดรมีชื่อเดิมว่าอุตรนคร พระยาองค์นี้มีทรัพย์สมบัติมาก เลยฝังไว้ที่ดงหนองน้ำเค็ม พอตายลงก็เลยเป็นผีนั่งเฝ้านอนเฝ้า ตากแดดตากฝน เฝ้ามหาสมบัติที่อยู่อย่างนั้นไม่รู้กี่ชาติกี่ภพ ไม่รู้กี่กับกี่กันมาแล้ว ดังนั้นใครไปใกล้ก็ไม่ได้ ใครไปเอาฟืนก็ไม่ได้ ถูกกระย่ำหลอกหลอนทันทีเลย หวงแหนไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง บรรดาสิ่งของต้นไม้ใบหญ้าในบริเวณนั้น ท่านพระอาจารย์มั่นท่านจึงนั่งแผ่เมตตาจิตอยู่อย่างนั้น แต่แล้วผีเจ้าพระยานั้นก็หวงสมบัติอยู่เหมือนเดิม ในขณะที่ท่านพระอาจารย์มั่นพักอยู่ที่นั่น ผีเจ้าพระยานั้นเข้ามารบกวนเรื่อยๆ มาทำขึงขัง ท่านไม่สนใจอะไร ผลสุดท้ายมาแสดงท่าทางอย่างไรท่านก็ไม่กลัว ท่านแผ่เมตตาจิตให้เสมอ ท่านสอนว่า จะเอาไปทำไมของอย่างนี้ มันเป็นสมบัติของแผ่นดินของโลก จะเอาก็เอาไม่ได้หรอก เพราะไม่ใช่ของใครทั้งนั้น จะเอาไปทำไม แม้แต่ร่างกายก็ทิ้งไว้ในโลกในแผ่นดินนี้ ถ้าใครไปยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปาทาน ก็เดือดร้อนวุ่นวายอยู่ตลอดกาล เพราะของเหล่านี้มันเป็นสมบัติของโลกมนุษย์ สมมุติขึ้นเฉยๆ เมื่อท่านพระอาจารย์มั่นพร่ำสอนนานวันเข้า ผีพระยาอุตรนครจึงปลงใจในทรัพย์สมบัตินั้นได้ ไม่ยึดมั่นถือมั่นอีก สุดท้ายจึงยอมยกทรัพย์สมบัตินั้นถวายท่านด้วยจิตศรัทธา พอละความยึดติดในทรัพย์สมบัตินั้น จิตวิญญาณจึงไปสู่สุคติ ไปสู่สวรรค์ หลังจากที่อยู่ที่นั่นมานานนับกับนับกันแล้ว ท่านเอ๋ย หลวงปู่ศรีกล่าวเล่าด้วยเสียงภาษาอีสาน เมืองอุดรเมื่อก่อนผีดุมาก สมัยหนึ่งกลางวันแสกๆ มีควายตู้ ควายดื้อ ตัวหนึ่งวิ่งผ่านกลางเมืองอุดร สมัยนั้นท่านอาจารย์เสาไปทรมานเอา เป็นควายวิ่งไปวิ่งมาหายไปเลย เหียนไม่เบา ที่มา หนังสือ หลวงปู่ศรีมหาวีโร วัดประชาคมวนาราม อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด
ถ้าธรรมะชุดนี้ยังไม่จบในใจ ขอเชิญรับฟังต่อใน playlist เสียงธรรมจากป่า คลังเรื่องเล่าธรรมะเพื่อการภาวนา เสียงธรรมจากป่า เปรียบเหมือนห้องสมุดธรรมะจากป่า รวมเรื่องเล่าธรรมไว้เป็นชุด เชิญรับฟังต่อใน playlist ของช่อง เรื่องนี้ยังไม่จบ ยังมีธรรมอีกหลายบท รวมไว้ใน playlist เสียงธรรมจากป่า เสียงธรรมจากป่า เสียงธรรมะที่เล่าจากความวิเวก เรียบเรียงเป็นชุด เชิญรับฟังต่อใน playlist ของช่อง ที่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่คือคลังความรู้ทางธรรม เรียบเรียงไว้เป็นชุด ใน playlist เสียงธรรมจากป่า ธรรมะเรื่องนี้ยังไม่ใช่เรื่องเดียวในช่องเสียงธรรมจากป่า ยังมีเรื่องเล่าธรรมะอีกหลายชุด เรียบเรียงไว้เป็น playlist เปรียบเหมือนคลังความรู้จากป่า เชิญรับฟังต่อได้ตามอัธยาศัย เสียงธรรมจากป่า รวมเรื่องเล่าธรรมะจากป่าไว้เป็นชุด คล้ายห้องสมุดธรรม เชิญรับฟังต่อใน playlist ของช่อง